รายงานการประเมินผลการปฏิบัติหน้าที่ของอธิการบดี อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดลมีภารกิจเป็นไปตามอำนาจและหน้าที่ตามมาตรา สามสิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยมหิดล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ดังนี้ หนึ่ง การบริหารกิจการทั้งปวงของมหาวิทยาลัยมหิดล และ สอง การดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล และข้อตกลงการปฏิบัติงานที่ลงนามไว้กับสภามหาวิทยาลัย ภารกิจของอธิการบดีตามข้อตกลงการปฏิบัติงาน กำหนดโครงการ Flagship Projects จำนวน สิบเก้า Flagship และตัวชี้วัดตามแผนยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล สอง ตัวชี้วัด ได้แก่ การได้รับการรับรองมาตรฐานหลักสูตรระดับสากล และพัฒนาการดำเนินงานตามหลักธรรมาภิบาล ตามข้อบังคับมหาวิทยาลัยมหิดล ว่าด้วยการประเมินผลการปฏิบัติหน้าที่ของอธิการบดี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กำหนดให้มีคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติหน้าที่ของอธิการบดี เพื่อกำกับ ประเมิน ตรวจสอบ และพัฒนาและปรับปรุงให้เกิดการบริหารจัดการอย่างยั่งยืน โดยคณะกรรมการประเมินกำหนดให้อธิการบดีต้องรายงานความก้าวหน้าผลการดำเนินงานตามข้อตกลงการปฏิบัติงานหรือ พี เอ ที่ลงนามไว้กับสภามหาวิทยาลัยต่อคณะกรรมการประเมินปีละสามครั้งจนครบวาระการดำรงตำแหน่งและคณะกรรมการประเมินต้องสรุปผลการประเมินทุกสองปีเสนอต่อที่ประชุมสภามหาวิทยาลัยมหิดล คณะกรรมการประเมินจะประเมินผลความสำเร็จของอธิการบดีโดยมีหลักเกณฑ์การประเมินสองส่วนคือ ส่วนที่หนึ่ง ร้อยละหกสิบ การประเมินด้านยุทธศาสตร์เพื่อวัดความสำเร็จของผลงานที่ครอบคลุมทั้งสี่มิติได้แก่ด้านปริมาณด้านคุณภาพด้านเวลาและความคุ้มค่าคุ้มทุนด้วยเครื่องมือประกอบการประเมินที่นำหลักการของ Nine to do or to die มาพัฒนาเครื่องมือเพื่อสะท้อนการบริหารจัดการของอธิการบดีก่อให้เกิดการพัฒนาการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบคือ หนึ่ง Template การบริหารเพื่อการประชุมหรือ เทม กบกป เครื่องมือสำหรับอธิการบดีใช้รายงานความก้าวหน้าผลการดำเนินงานตามข้อตกลงการปฏิบัติงานรายไตรมาสเพื่อนำเสนอผลลัพธ์และวิธีการบริหารจัดการแผนการดำเนินงานให้เกิดผลลัพธ์ด้วยหลักการของ Nine to do or to die ตั้งแต่การกำหนดโครงการ Flagship Project และตัวชี้วัดที่มุ่งผลักดันการกำหนดผู้รับผิดชอบการสื่อสารกับกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียการติดตามประเมินผลรวมถึงการตัดสินใจแก้ไขปัญหาในรูปแบบต่างๆและ สาม เซอร์เวย์ สามสิบ ข้อคำถามซึ่งเป็นการสำรวจความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเพื่อทวนสอบการรับรู้และความเข้าใจที่มีความคิดเห็นต่อการบริหารงานของอธิการบดีเพื่อนำมาปรับปรุงและพัฒนากระบวนการบริหารงานของอธิการบดี แบ่งเป็น สอง ด้าน คือ ด้านยุทธศาสตร์จำนวน สิบห้า ข้อ ค่าน้ำหนัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านยุทธวิธีจำนวน สิบห้า ข้อ ค่าน้ำหนัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยเก็บข้อมูลกับกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ได้แก่ คณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติหน้าที่ของอธิการบดี คณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัย และผู้บริหารส่วนงาน จากการรายงานความก้าวหน้าผลการดำเนินงานของอธิการบดี ต่อคณะกรรมการประเมินปีละ สาม ครั้งที่ผ่านมา คณะกรรมการประเมินให้ข้อเสนอแนะแก่อธิการบดี เพื่อนำมาพัฒนาและปรับปรุงกระบวนการบริหารจัดการดังนี้ ข้อเสนอแนะจากเทมเพลตการบริหารเพื่อการประชุม หนึ่ง การนำเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหา กรณีที่ผลการดำเนินงานตามข้อตกลงการปฏิบัติงานไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด สอง การนำเสนอให้เห็นความก้าวหน้าและภาพรวมความสำเร็จของผลการดำเนินงานของอธิการบดีในรูปแบบที่เข้าใจง่าย สาม การแสดงให้เห็นถึงบทบาทและหน้าที่ของการบริหารงานของอธิการบดี ข้อเสนอแนะจากเซอร์เวย์ สามสิบ ข้อคำถาม ด้านยุทธศาสตร์ หนึ่ง มหาวิทยาลัยควรคำนึงถึงประโยชน์ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกกลุ่ม สอง มหาวิทยาลัยควรให้ความสำคัญกับการปรับปรุงกระบวนการทำงานให้มีประสิทธิภาพ ใช้เวลาให้น้อยลง เมื่อเปรียบเทียบกับการทำงานแบบเดิม สาม มหาวิทยาลัยควรกำหนดแนวทางการหารายได้เพิ่มเติม เพื่อให้เพียงพอต่อการดำเนินงานตามพันธกิจ ด้านยุทธวิธี หนึ่ง มหาวิทยาลัยควรปรับปรุงกระบวนการทำงานและบูรณาการการทำงานระหว่างหัวหน้าส่วนงานต่างๆ ให้เป็น Assembly Line เพื่อลดปัญหาการทำงานแบบไซโล สอง การจัดทำ Policy Deliverance ควรอาศัยกระบวนการที่มีส่วนร่วมของผู้บริหาร และผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องทุกระดับไม่จำกัดเฉพาะผู้บริหารระดับสูงเท่านั้น สาม มหาวิทยาลัยควรปรับปรุงการสื่อสาร Policy Deliverance เพื่อให้ส่วนงานจัดทำ Action Plan Timeline สอดคล้องกับยุทธศาสตร์องค์กรมากกว่าการมุ่งทำงานรูทีน อธิการบดีได้นำข้อเสนอแนะที่ได้จากคณะกรรมการประเมินกำหนดแนวทางการแก้ไขและติดตามความคืบหน้าของการดำเนินการต่างๆ ร่วมกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในระดับต่างๆ เช่น การปรับปรุงกระบวนการดำเนินงานเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามข้อตกลงการปฏิบัติงานที่ลงนามไว้กับสภามหาวิทยาลัย เช่น การวางระบบจัดการเงินทุนวิจัย การสร้างความเข้าใจของการจัดกลุ่มรายวิชาศึกษาทั่วไปการเผยแพร่แนวทางการเสนอขอรับทุน โครงการชี้นำสังคม การจัดประชุมชี้แจง ขั้นตอนการเสนอขอตำแหน่งทางวิชาการ และแนวทางการขอตำแหน่งทางวิชาการ ด้วยผลงานวิชาการรับใช้สังคม รวมถึงการแก้ไขปัญหาด้านกฎระเบียบที่ไม่ยืดหยุ่นของการสรรหานักวิจัยสำเร็จรูป อธิการบดีนำเสนอรูปแบบการบริหารงานต่อคณะกรรมการประเมินที่แสดงถึงการให้ความสำคัญตั้งแต่กระบวนการจัดทำแผนยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยเพื่อมุ่งเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันระดับนานาชาติ จนไปถึงการนำแผนยุทธศาสตร์ไปสู่การจัดทำกลยุทธ์เพื่อนำไปปฏิบัติในรูปแบบของการจัดทำโครงการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์และแผนปฏิบัติการระดับมหาวิทยาลัย ซึ่งผ่านความเห็นชอบจากกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ก่อนกำหนดเป็นนโยบายเพื่อสื่อสารลงไปสู่การปฏิบัติร่วมกัน มีการมอบหมายภาระงานตามศักยภาพและความเหมาะสมในระดับต่างๆ รองอธิการบดีฝ่ายต่างๆ สามารถร่วมกันทำงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในแต่ละพันธกิจผ่านการสื่อสารไปยังผู้ปฏิบัติในทุกระดับและทบทวนติดตามการดำเนินงานอย่างเป็นระบบผ่านเวทีการประชุมระดับต่างๆ เป็นระยะอย่างต่อเนื่อง ในรูปแบบ Cross Functional แสดงให้เห็นว่าผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย รับรู้และเข้าใจถึงผลลัพธ์ความสำเร็จของการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์และความตั้งใจเพื่อใช้การบริหารจัดการเพื่อพัฒนาการบริหารจัดการอย่างยั่งยืนจากการปรับปรุงกระบวนการบริหารงานของอธิการบดีตามข้อเสนอแนะของคณะกรรมการประเมินทำให้การดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยมหิดลและข้อตกลงการปฏิบัติงานทั้งสี่ยุทธศาสตร์มีดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่งมีผลสำเร็จร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดสี่ จาก เจ็ด Flagship ยุทธศาสตร์ที่สองมีผลสำเร็จร้อยละ แปดสิบแปด จาก สี่ Flagship และ หนึ่ง ตัวชี้วัด ยุทธศาสตร์ที่สามมีผลสำเร็จร้อยละ แปดสิบสองจุดห้า จาก สอง Flagship และยุทธศาสตร์ที่สี่มีผลสำเร็จร้อยละ หกสิบเก้า จาก หก Flagship และ หนึ่ง ตัวชี้วัด ภาพรวมความสำเร็จคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดเจ็ด ซึ่งมีผลการดำเนินงานที่สูงขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา จากผลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยส่งผลให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติดังนี้ ด้านการวิจัย การมี Ecosystem และแพลตฟอร์ม เป็นแหล่งรวมเครื่องมือสนับสนุนงานวิจัยที่ทันสมัย ที่จะช่วยสร้างนวัตกรรมเพื่อพัฒนาประเทศและคุณภาพชีวิต การเพิ่มกำลังคนในสาขาที่จำเป็นต่อการพัฒนาประเทศ การสร้าง Visibility ของมหาวิทยาลัยในระดับสากล ด้านการศึกษา หลักสูตรทันสมัย ได้รับรองมาตรฐานสากล ตอบโจทย์ของผู้เรียน และส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้านบริการวิชาการ มีเกณฑ์มาตรฐานคุณภาพที่ผ่านการรับรองโดยมหาวิทยาลัยมหิดล มีผลงานวิจัยที่ตอบโจทย์ความต้องการของสังคม มีความร่วมมือกับภาคประชาคมเพิ่มขึ้น ด้านการบริหารจัดการ ขับเคลื่อนและบริหารมหาวิทยาลัยตามหลักการ เอส ดี จี Goal เกิดการพัฒนาบุคลากรอย่างเป็นระบบ มีระบบติดตาม ตรวจสอบการบริหารจัดการที่โปร่งใส ตรวจสอบได้ มีระบบบริหารจัดการงบประมาณอย่างยั่งยืน รองรับความเสี่ยงในอนาคต Visibility Reputation ของมหาวิทยาลัยเพิ่มขึ้น มีระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่เพียงพอต่อความต้องการของทุกพันธกิจ และเชื่อมโยงกับระบบของประเทศได้ ทั้งนี้ คณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติหน้าที่ของอธิการบดี เห็นว่าอธิการบดีมีความมุ่งมั่นต่อการพัฒนา และปรับปรุงกระบวนการตามข้อเสนอแนะของคณะกรรมการ ส่งผลให้การดำเนินงานของมหาวิทยาลัยมหิดล บรรลุตามเป้าหมาย ก่อให้เกิดการพัฒนาการบริหารจัดการมหาวิทยาลัยต่อไป